แน่หรือเปล่า
กูนี่ยิ่งกว่าแน่เว้ย
ท่านแน่ ขออภัยพี่ค่ะ จับดาบเล่มนี้ขึ้นมา แล้วมาตัดหัวกระหม่อมฉันราชันไปได้เลยพี่ค่ะ
ไอ้ราชัน
องค์ราชบุตร
มึงท้าใครไม่ท้า มึงมาท้าคนอย่างกูราชบุตรอัญเชิญ กูจะขอเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้าย ว่าให้มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
ถอน
ไม่ถอน
กูบอกให้ถอนไง
ไม่ถอน
กูบอกให้ถอน
ถอนคำพูดไม่ถอน แต่ถ้าถอนอย่างอื่นจะถอน
โอ้ย อ้าวทำไมถอนก็โกนซะ
เฮ้ย ไอ้คำพูดมึงโกนได้ไง
ง่ายดีไงฟะ
โกนนี่ผายฉันเป็นลบเลย คำพูดไม่ใช่ขนนะแข้ง
อ๋อ กูไม่รู้ดิ
ถ้ามึงอยากตายมากแล้วก็ กูอัญเชิญคนนี้ จะเป็นคนมอบความตายให้กับมึงเอง อีราชัน
เอาเถอะไม่อยาก
องค์ราชบุตรเจ้าเย็นๆก่อน
ตัดหัวกระหม่อมฉันเลย
ใครช่วยได้เนี่ย
ใจเย็นเปล่า
ไม่เย็นแล้ว
ขอยอมตายทุกเมื่อพระองค์ผู้ เหนือชีวิต
ดูจังวันเนี้ย
ถึงปากดี
เมื่อก่อนให้อยู่ ใกล้ชิด
ราชัน
ตอนนี้มาคิด ฉุนเฉียว พ่อหลวงชาติเป็นคนดี ราชัน นั้นมีกตัญญู เรานี้ไม่มี ทางสู้ ขอ อย่าขู่ หักเคี้ยว
ไม่ได้ขู่เว้ย
ราชันเคยทำหน้าที่ ไม่มีดี ทดแทน ดูเจ้านายไม่หายแค้น ดูแปรแปรม สุดเปรี้ยว
ไอ้ราชัน
ราชันยอมยอดหัวหลุดเพื่อราชบุตร หายเปรี้ยว
มึงได้ตายแน่ ไอ้ราชัน
ใจเย็นๆนะเพคะ
ถอนคำพูดสิวะ
เราอัญเชิญจะไม่ช้า ขอรับคำท้า จากท่าน ไอ้รา ยราชัน มาทำให้ฉัน ฉุนเฉียว ไม่ขัดไม่คล้อง ต้องฆ่าแข่ง ตัดหัว กระเด็น ลูกเดียว ไอ้ราชัน
พระองค์ใจเย็นๆนะ
มึง ตายซะ
หยุด ทุกคนในสถานที่นี้โปรดอยู่ในความสงบสิ่งที่คุณต้องการนั่นคือชีวิตเดียวไอ้อัญเชิญ
เฮ้ย
ลงมา
เฮ้ยช่วยด้วยพี่
ลงมาสิวะ
นี่
ส่งตัวมาลงมา
นี่
ไปไหนแล้ว
นี่
อยู่ข้างหลัง
เอา
เอ๊ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย
ทำไมล่ะยังเก่งอยู่เลยเอาสิ
นี่ไม่ใช่
ลงไปสู้กับเขาสิ
โอ๊ย ก็สู้ไม่ได้
ลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ช่วยหน่อยนะนะนะสู้มันไม่ได้อะ
ท่านเป็นใครเนี่ย เราราชบุตรพิชิต ต้องการอะไร เราต้องการหวยอัญเชิญ ต้องการหัวราชบุตรอัญเชิญ ถูกต้องแล้ว มาสิเชิญท่านมาตัดไปได้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวแถมอีนี่ด้วย
นี่
อย่ามาแกะเกาะ
เกาะแกะ
เกาะแกะ
เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นผัวเมียกัน
ส่งตัวมาลงมา
เฮ้ย
เอากันจัง
ไม่ใช่ พี่ช่วยหน่อยนะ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 
อะไรเหรอราชบุตร
ก็ช่วยหน่อยไม่ได้หรือยังไง
พี่มันมองตาหนู มันมองตาหนู
นะ
พอไม่มีประโยชน์นะเดี๋ยวด่าเดี๋ยวตบ เดี๋ยวตบเดี๋ยวด่า
มันชอบหนูแน่เลย
นะช่วยหน่อยดิ
จะฆ่าด้วยทำไมพอตอนนี้พอสำคัญเขาหน่อยขอร้องอ้อนวอนใหญ่เลย อย่าทำนิสัยแบบนี้เลยไม่ชอบ อย่ายุ่งเลยณเดชน์ไม่ชอบ
โอ้ย
ณเดชน์
ณเดชน์สุกี้มิจ๊ะ
สุกี้มิยะ
ณเดชน์ถ้าณเดชน์ไม่ช่วยแล้วยาฆ่าหญ้าเคมีทำไง
อย่า
เคมีด้วยเหรอ
ณเดชน์เลย
ไปไหนอ่ะ
อย่าแย่เหรอ
ทำไม
เฮ้ย
ไ
บอกไว้ตรงนี้นะ
เอาไหม
ชีวิตมีค่า
ทำไม
อย่ามาซ่ากับกูใครวะ
มึงจะเป็นใครเล่า
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้นึกไม่ออกรูปร่างไม่เข้ากันอะไรเลยกูเนี่ย
ตัวเก่งเหี่ยวเหนียวเลยเนี่ย
หุบปากอีโลกหมา
เฮ้ย อีรถหมาเลยเหรอ
เอากูเหรอเนี่ย
นี่
หุบปาก
ทุกคนจงอยู่ในความสงบ
แม่
ไม่
ณเดชน์
จะบวชแล้วยังพูดไม่ชัดเลยน้องกูเนี่ย
ก็ทุกคน
ทุกคนอยู่ในความสงบ
เอา
เสียงเป็นอย่างนี้
ก็
เอาไปงี้ฟังเขาเลย
เขาเป็นพระเอกเรื่องมึงมาให้เขาออกกระโกง
<laughs> ทุกคนจงอยู่ในความสงบเงียบๆไว้และฟังเรา เราไม่สนใจใครเพราะเราคือดาวบ้านดอนบ้า ก็มาแก่แก่แก่ รักนะบอกยังไงยังเกิดมาจนฟ้า
มาร้องอะไรอ่ะ
เรา ไม่รักกัน
พูดไม่รู้เรื่องเลย
นะมัน
ยุ่งด้วยไหม
ยังไม่รัก
เฮ้ย นี่ก็ไม่สน
ไม่ทักเลยเหรอ
ไอ้ก็เป็นเอสาหังพันเต สุกิลาปรินิพุตังเป็น เดี๋ยวอุปชาจะขำให้ เวน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย โหมาใหญ่วะ ใครวะ
ไม่ว่าจะณเดชน์ หรือว่ายาย่า ก็อย่ามายุ่งกับกู
เขาเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
ครูจุ๋ม
อุ้ย
เดี๋ยวก็ตบให้ควับเลย
นี่ถ้าครูจุ๋มรูปร่างนี้ กูให้ลูกกูเรียนวัดดีกว่า
ทำไม
น่า
ยิ่งงามไส้แต่งตัวเหมือนพวกเก็บขยะ
ไอ้แม่ ไอ้ส้นตีน คนเก็บขยะอะไรสวยขนาดนี้
เฮ้ย
มึงนี่ชอบกูแน่ๆเลยเนี่ยสายตาเนี่ยแน่
ครูจุ๋ม
ชอบ
ชอบดิ
อะไร
กูก็ชอบ
จริงปะเนี่ย
อืม
เฮ้ยแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
อะไร
เออ
มึงใคร
มึงใคร
เฮ้ย อะไร
อ้าวมันนานไปซะแล้วอ่ะ มุกมันไม่เนื่องกันน่ะ
เฮ้ยมึงใคร
กูเหรอ
อ่ะ
ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะณเดชน์ยาย่าคุณจุ๋มหรือดาวบ้านดอนก็อย่ามายุ่งกับกู
ท่านเป็นใครกันน่ะ
กูบอกแล้วไงอย่ามายุ่งกับกูอ่ะ มึงนี่พูดไม่รู้ฟัง
ไม่มี
เนี่ย
เอายังไง
นี่
ไอ้อัญเชิญ
ลงไปสิวะ
เดี๋ยวสิ
ถ้ามึงไม่ลงมากูขึ้นไปหามึงแน่
ไม่รู้
ช่วยด้วย
ไม่ช่วยหรอก
ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยสิ
ไม่เกี่ยวกันไปสู้เอง
จะช่วยไม่ช่วยฮะ
อะไร ไม่ช่วย
เออไม่ช่วยสู้เองก็ได้
ลงมา
ใจร้ายจังเลย
ง่วงนอนแล้วงอแงด้วยมึงอ่ะ
กูไม่เคยมาช่วยเลย
มา
อยากได้แผลเหรอวะ
อ่ะ
เฮ้ย
เออ
ระวังตัวด้วย
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่หลบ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 
พี่ค่ะ
ระวังตัวนะราชัน
ขอบคุณพ่อมันรักเลยนะคะ
เป็นแบบที่บอกเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันจะฟันมึงตายห่าจะแล้วมาขอน
โอ้โหห่วงคุย
ข้ามเลยพี่ค่ะฟาบาท
ระวังตัวนะ
ไม่น่าช่วยเลยเอาแต่ใจ
เฮ้ย มาฟันแทงแม่งเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวก็ตายหรอก
คราวหลังจะบอกฉันจะไม่ช่วยอีกแล้ว
โดนซะมาก
พี่ช่วยด้วย
ไปฟันอย่าช่วยแบบสอนรามไง
เฮ้ยเหลือสองคนมึงแล้วเอาไว้
ให้หนูจริงเหรอ
เออ
พี่จะไหวเหรอ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ได้นะช่วยด้วยนะ
เออ
เอา
เจ๋งเหรอ
หนีไปแล้ว
มา
มา
เฮ้ย
หากบแล้ว
แม่
อะไรอ่ะ
ให้รางวัลเหรอเอาน้องบอล
ไหนอ่ะ
น่ะแม่มาให้รางวัล
บอกก็ได้กลับมา